เซิร์ฟเราอะ เซิร์ฟที่เราสร้างเออ เอาไงเซิร์ฟที่เราสร้างยังมีบ้านอยู่เลย เฮ้ยใครใครทำอะไร เอาไหมยังไงดีเซิร์ฟใหม่สร้างเซิร์ฟใหม่จบเออไปเรียบร้อยไป เออเราเราว่านะ เอออันอันอันนี้คือเราเราโหวตสร้างเซิร์ฟใหม่เว้ยเราว่าเริ่มใหม่
이거 내일까지 다 해결해야 돼.
แต่ว่าเพชรกับพลอยอันนี้ไม่รู้เพราะว่าพวกนางสร้างบ้านกัน
그 성 형 과 제.
애들 시켜.
애들 의료 환경 개선하시는 건데 애들 혼자 어떻게 맡겨. 오늘 밤새면 다 끝날 것 같아.
적 당히 좀 해 라, 적당히.
อืมใช่
아, 말 시키지 마.
เอาใหม่ เอาใหม่เหอะเอาใหม่เหอะ
야!
แบบยังไงอะเออ รอบเนี้ยพวกเราต้องแบ่งหน้าที่กันแบบชัดชัดเจนอะเออ เออไอครั้งที่แล้วพ